ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องสนุก เสียงเครื่องยนต์กระบะเก่าขององอาจ ดังก้องไปตามถนนลูกรัง ฝุ่นแดงปลิวตลบอยู่รอบคันรถ พิมพ์ใจนั่งกอดลูกชายตัวน้อย น้องเก่งเอาไว้แน่น สองตายังเต็มไปด้วยความกังวล เพราะนี่คือครั้งแรกที่เธอต้องเข้ามาอยู่ในบ้านของสามีอย่างจริงจัง บ้านไม้ชั้นเดียวกลางสวนผลไม้ยืนตระหง่านอยู่ข้างหน้า รอบๆมีต้นกล้วย ต้นมะม่วง และไก่บ้านวิ่งคุ้ยเขี่ยอยู่เต็มลาน ทุกอย่างดูเงียบและกดดัน จนทำให้พิมพ์ใจรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง แม่สมศรีผู้เป็นแม่ขององอาจยืนรออยู่หน้าบ้าน สีหน้าของนางนิ่งเรียบ ไม่ยิ้ม ไม่พูด องอาจรีบลงจากรถแล้วก้มลงกราบแม่อย่างนอบน้อม พิมพ์ใจพาน้องเก่งเดินตามมา ทั้งคู่ยกมือไหว้ด้วยความเคารพ สวัสดีครับย่า น้องเก่งเอ่ยเสียงใสด้วยรอยยิ้มไร้เดียงสา แต่แม่สมศรีกลับไม่ตอบ ไม่แม้แต่จะหันมายิ้มให้ มีเพียงสายตาเย็นชา ก่อนที่นางจะหมุนตัวเดินเข้าบ้านไป เหมือนไม่อยากสนใจใคร พิมพ์ใจกลืนน้ำลายลงคอ รู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆที่กดทับหัวใจ องอาจหันมากระซิบข้างหูเธอเบาๆ แม่ก็เป็นแบบนี้แหละ อย่าไปคิดมาก พิมพ์ใจเพียงพยักหน้า ทั้งที่ในใจเต็มไปด้วยความหวั่นไหว เธอกุมมือลูกชายแน่นแล้วเดินเข้าบ้านไป ภายในบ้านไม้กลิ่นอับชื้นเก่าๆคลุ้งอยู่ทั่ว เสียงพัดลมเก่าหมุนเสียงหึ่งหึ่งพิมพ์ใจไม่อยากอยู่นิ่ง จึงหยิบผ้ามาเช็ดโต๊ะทำความสะอาดอย่างเงียบๆ ส่วนน้องเก่งเดินไปใกล้ย่าที่นั่งถักเสื่ออยู่ตรงเฉลียง ย่าทำอะไรครับ เด็กชายถามด้วยความสนใจ แม่สมศรีไม่ตอบ เอาแต่ก้มหน้าถักต่อ น้องเก่งเอื้อมมือเล็กๆ ไปจับเส้นพลาสติก แต่ย่ากลับสะบัดปัดมือทันที อย่าจับ เดี๋ยวมันหลุดหมด คำพูดสั้นๆ แต่แข็งกระด้างทำให้น้องเก่งสะดุ้ง หน้าเสีย ก่อนจะเดินคอตกกลับไปหาพิมพ์ใจ เธอมองลูกด้วยความสงสาร จึงย่อตัวลงลูบศีรษะพร้อมรอยยิ้มปลอบโยน ถึงแม้หัวใจของแม่จะเจ็บปวด แต่เธอก็ไม่อยากให้ลูกต้องจดจำความขมขื่นนี้ พิมพ์ใจรู้ตัวดีว่าชีวิตต่อจากนี้ในบ้านหลังนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้เข้ามาในห้องเล็กๆ ที่พิมพ์ใจและน้องเก่งต้องอาศัยอยู่ เตียงเก่าๆ มีฟูกบางๆ ที่ทั้งแข็งและเย็น เธอลุกขึ้นกวาดตารอบห้อง รู้สึกถึงความเรียบง่าย แต่ก็เต็มไปด้วยความกดดันแปลกๆ เสียงไก่ขันกับเสียงหม้อหุงข้าวดังแว่วจากครัว พิมพ์ใจเรียบลุกขึ้นทำหน้าที่สะใภ้เธอเดินออกไปเจอแม่สมศรีที่กำลังหุงข้าวเช้า พิมพ์ใจยกมือไหว้และพูดเสียงนอบน้อม แม่คะ เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ แม่สมศรีหันมามองเพียงครู่ แล้วตอบเสียงห้วน ไม่ต้อง ฉันทำเองได้ คำตอบนั้นทำให้พิมพ์ใจยืนนิ่งไปชั่วขณะ แต่เธอไม่ถอย ยังคงหันไปหยิบผัก หยิบของเล็กๆ น้อยๆ มาล้าง เพื่อตั้งใจช่วยอย่างเต็มที่ แม้จะไม่ได้รับคำอนุญาตตาม น้องเก่งวิ่งเข้ามาในครัวด้วยความตื่นเต้น แม่ครับ ผมอยากช่วยแม่ทำกับข้าว พิมพ์ใจยิ้มอ่อนโยน หันไปหยิบช้อนให้ลูก งั้นเก่งช่วยคนแกงนะครับ แต่ต้องระวังร้อนๆ นะ ภาพแม่ลูกช่วยกันทำกับข้าว เหมือนเป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องในครัวมืดๆ นั้น ทว่าดวงตาของแม่สมศรีกลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจ นางปรายตามองแล้วพูดเบาๆ เด็กผู้ชายไม่ต้องทำเรื่องพวกนี้หรอก คำพูดนั้นทำให้น้องเก่งชะงัก มือเล็กๆ ที่กำลังคนหม้อหยุดนิ่ง เด็กชายเงยหน้ามองแม่ด้วยความสับสน พิมพ์ใจฝืนยิ้มแล้วลูบหัวลูกชาย ไม่เป็นไรหรอกลูก ผู้ชายก็ทำกับข้าวได้นะ เก่งทำได้ทุกอย่างที่อยากทำเลย แม่สมศรีหันหลังไปไม่พูดอะไรอีก แต่ในใจพิมพ์ใจรู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่สามีนั้น เต็มไปด้วยกำแพงที่ยากจะก้าวข้าม เมื่อถึงเวลาอาหารเช้า ทุกคนนั่งล้อมวงกินข้าว น้องเก่งตักข้าวใส่จานแล้วยกมือไหว้ย่า ย่าครับ ทานข้าวครับ แม่สมศรีเงียบ ไม่แม้แต่จะสบตา แต่ก็ยกช้อนตักกับข้าวเข้าปากเหมือนไม่ได้ยินอะไร พิมพ์ใจได้แต่นั่งเงียบ ใจหนึ่งเจ็บ แต่ก็พยายามไม่ให้น้ำตาไหลออกมาต่อหน้าลูก องอาจมองเห็นทุกอย่าง แต่กลับก้มหน้ากินข้าว ไม่ได้เอ่ยปากปกป้องภรรยา หรือพูดอะไรสักคำ สิ่งนั้นทำให้พิมพ์ใจยิ่งแน่นในอก เช้าวันแรกในบ้านใหม่ กลับไม่เคยมีคำว่าอบอุ่นเลยสักนิด บ่ายวันนั้น แดดแรง จนผืนดินร้อนระอุ พิมพ์ใจออกมานั่งซักผ้าอยู่ข้างบ่อปูน ใกล้กับลานตากมะม่วงหั่นแห้ง เธอใช้แรงบีบผ้าไปเรื่อยๆ แม้น้ำจะกระเด็นเลอะเสื้อ แต่ใจกลับไม่ได้อยู่กับงานที่ทำอยู่ น้องเก่งวิ่งเล่นใกล้ๆ อย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของลูกคือสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจแม่ยังมีแรงสู้ แม่สมศรีเดินออกมาจากเรือน เห็นพิมพ์ใจกำลังซักผ้า นางเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเย็นชา อย่าซักผ้ากองไว้เยอะนัก น้ำมันสิ้นเปลือง พิมพ์ใจชะงัก รีบตอบอย่างนอบน้อม ขอโทษค่ะ หนูจะรีบทำให้เสร็จเลยค่ะ แม่สามีมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินกลับไป พิมพ์ใจถอนหายใจยาว น้ำตาแทบไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่เธอก็รีบเช็ดออก เพราะไม่อยากให้ลูกเห็น เย็นวันเดียวกัน องอาจกลับมาจากสวน เหนื่อยล้าและเต็มไปด้วยเหงื่อ พิมพ์ใจรีบยกน้ำเย็นมาให้ พร้อมถามด้วยความห่วงใย เหนื่อยไหมคะอาจ เดี๋ยวหนูตักน้ำมาให้ล้างหน้าก่อนนะ องอาจรับน้ำไปดื่มเงียบๆ ไม่ได้ตอบอะไร แล้วหันไปคุยกับแม่ทันที แม่ วันนี้คนงานมาช่วยกี่คนครับ ทั้งคู่คุยกันยาว โดยไม่หันมาสนใจพิมพ์ใจที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น ราวกับเธอเป็นอากาศธาตุ คืนนั้น หลังอาหาร พิมพ์ใจตัดสินใจเอ่ยปากกับสามีเป็นครั้งแรก อาจ พิมพ์รู้สึกว่าแม่ไม่ชอบพิมพ์เลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดไปหมด องอาจนั่งนิ่ง มือยังถือแก้วน้ำชาอยู่ เขาไม่สบตาภรรยา แต่พูดด้วยน้ำเสียงเรียบ แม่ก็เป็นแบบนี้แหละ อย่าไปคิดมากเลย อยู่ไปเดี๋ยวก็คุ้น คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดใจ พิมพ์ใจเฝ้าหวังว่าสามีจะยื่นมือมาปกป้อง แต่สิ่งที่ได้คือความเฉยชา คืนนั้นพิมพ์ใจนอนกอดลูกชายแน่น น้ำตาไหลเปียกหมอนโดยไม่ให้ใครเห็น เธอเริ่มตระหนักว่าชีวิตการแต่งงานที่คิดว่าจะอบอุ่น กลับเต็มไปด้วยความจริงอันโหดร้าย หลายวันผ่านไป พิมพ์ใจพยายามทำทุกอย่างในบ้านอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะกวาดบ้าน หุงข้าว ซักผ้า หรือดูแลสวน เธอหวังเพียงให้แม่สามีมองเห็นความตั้งใจบ้าง แต่ผลกลับตรงกันข้าม ยิ่งเธอทำมากเท่าไหร่ แม่สมศรียิ่งหาข้อผิดมากขึ้นเท่านั้น วันนั้นพิมพ์ใจตื่นแต่เช้า มัดผมเรียบร้อย แล้วเข้าครัวตั้งใจทำต้มจืดหมูสับใส่เต้าหู้ เพราะอยากให้ลูกได้กินของที่มีประโยชน์ พอน้องเก่งตักชิมคำแรกก็ยิ้มตาหยี อร่อยจังครับแม่ แต่ยังไม่ทันได้ยิ้มเต็มที่ เสียงแม่สมศรีก็ดังขึ้นจากด้านหลัง นี่เธอใส่เกลือไปเท่าไหร่ทำไมมันเค็มแบบนี้ พิมพ์ใจรีบลุกขึ้น ยกมือไหว้พร้อมตอบอย่างสุภาพ ขอโทษค่ะแม่ หนูจะรีบแก้ให้นะคะ แม่สมศรีกอดอก หันไปมองลูกชายที่นั่งกินข้าวเงียบๆ องอาจ ดูเมียตัวเองสิ ทำกับข้าวยังไม่เป็น แล้วจะดูแลครอบครัวได้ยังไง คำพูดนั้นทำให้พิมพ์ใจหน้าชา น้ำตาคลอทันที เธอพยายามกลั้นเสียงสะอื้น แต่น้องเก่งกลับพูดขึ้นเสียงดัง แม่ทำอร่อยจะตาย ย่าอย่าว่าแม่ ทั้งโต๊ะเงียบสนิท ทุกคนตะลึงกับคำพูดของเด็กน้อย แม่สมศรีตีโต๊ะเสียงดัง ตวาดใส่หลานชาย เด็กไม่มีมารยาทกล้าขึ้นเสียงใส่ผู้ใหญ่เหรอ น้องเก่งสะดุ้งตัวสั่นทันที พิมพ์ใจรีบโอบลูกเข้าหาอก แม่คะ เก่งยังเด็ก อย่าว่าลูกแรงเลยค่ะ หนูขอโทษแทนลูกด้วย แม่สมศรียิ่งโกรธที่ได้ยินเช่นนั้น จ้องพิมพ์ใจเขม็ง เธอเลี้ยงลูกยังไงถึงให้มาว่าผู้ใหญ่แบบนี้ บรรยากาศตึงเครียดไปทั่วบ้าน องอาจที่นั่งเงียบมาตลอดสุดท้ายก็เอ่ยขึ้น พอเถอะแม่ เก่งก็เป็นเด็ก มันไม่รู้เรื่อง คำพูดนั้นเหมือนจะช่วยให้เบาลง แต่กลับทำให้พิมพ์ใจเจ็บหนักกว่าเดิม เพราะเขาไม่เคยปกป้องเธอเลยสักครั้ง หลังเหตุการณ์นั้น พิมพ์ใจพาลูกกลับเข้าห้อง นั่งกอดลูกแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจเธอเริ่มสั่นไหว นี่แค่จุดเริ่มต้นของสงครามเงียบในบ้านหลังนี้เท่านั้น ตั้งแต่เหตุการณ์บนโต๊ะอาหารวันนั้น บรรยากาศในบ้านยิ่งตึงเครียด พิมพ์ใจแทบไม่กล้าเงยหน้ามองแม่สามี เวลาทำกับข้าวก็ทำเงียบๆ เวลากินข้าวก็กินน้อยๆ แล้วรีบพาลูกกลับเข้าห้อง เธอพยายามทำตัวให้เล็กที่สุด เหมือนคนที่ไม่มีตัวตน ทุกคืน พิมพ์ใจมักจะกอดลูกชายไว้แน่น แล้วฟังเสียงหายใจเบาๆของน้องเก่ง เธอแอบพูดกับลูกในความมืด ไม่เป็นไรนะลูก ถึงแม่จะเจ็บยังไง แม่ก็จะอดทนเพื่อลูก แม่ไม่อยากให้ลูกลำบาก แต่อดทนได้ไม่นาน ก็มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นอีก เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์ใจกำลังตากผ้าอยู่หลังบ้าน แม่สมศรีเดินตามออกมา เธอมองพิมพ์ใจตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง ผู้หญิงสมัยนี้ถ้าไม่มีฝีมือ ไม่มีสมบัติก็คงได้มาแต่ตัวเปล่าๆ ดีแต่ทำให้ลูกชายฉันลำบาก คำพูดนั้นทำให้หัวใจพิมพ์ใจสั่นสะท้าน น้ำตารื้นขึ้นมาทันที แต่เธอฝืนยิ้มและตอบเสียงสั่น หนูอาจไม่มีสมบัติอะไรติดตัวมา แต่หนูจะทำเต็มที่ค่ะ หนูอยากเป็นลูกสะใภ้ที่แม่ภูมิใจ แม่สมศรีหันขวับมามอง ดวงตาเย็นชา อย่าพูดให้มันฟังดี ทำให้เห็นสิว่ามีค่า ไม่ใช่แค่กินนอนอยู่ไปวันๆ พูดจบ นางก็สะบัดผ้าขาวม้าที่ถืออยู่ แล้วเดินกลับเข้าบ้าน ทิ้งให้พิมพ์ใจยืนก้มหน้า มือกำผ้าแน่นจนสั่น ตอนนั้นเอง น้องเก่งวิ่งออกมาหาแม่ เห็นน้ำตาที่หางตาของแม่ ก็รีบยื่นมือเล็กๆ มาเช็ดให้ ไม่เป็นไรนะครับแม่ เก่งจะอยู่กับแม่เอง พิมพ์ใจยิ้มทั้งน้ำตา ก้มลงกอดลูกแน่น เธอรู้แล้วว่า ต่อให้ต้องเจ็บปวดสักแค่ไหน สิ่งเดียวที่ทำให้เธอมีแรงยืนอยู่ได้ ก็คือลูกชายคนนี้ แต่ในใจลึกๆของพิมพ์ใจ เริ่มก่อตัวความคิดเงียบๆว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เช้าวันหนึ่ง อากาศร้อนอบอ้าว แม่สมศรีบอกให้พิมพ์ใจออกไปช่วยตากข้าวโพดในลานกว้าง ทั้งที่แดดเปรี้ยงจ้า พิมพ์ใจไม่ได้ปฏิเสธ เธออุ้มลูกมานั่งเล่นตรงเงาไม้ข้างๆ ก่อนลงแรงทำงานตามคำสั่ง เหงื่อไหลชุ่มแผ่นหลัง มือสองข้างแดงจากการแบกกระบุงหนักๆ แต่พิมพ์ใจก็กัดฟันทำ เธอบอกตัวเอง แค่วันนี้ทนอีกหน่อยก็ได้ แต่พอทำได้ไม่ทันใจ แม่สมศรีก็ตะโกนลั่น ทำอะไรเชื่องช้าแบบนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงบ้านฉันนะ ป่านนี้เสร็จไปแล้ว3 รอบ คำพูดนั้นแทงใจเหมือนหอก พิมพ์ใจเงยหน้ามอง เห็นองอาจเดินกลับมาจากสวนพอดี เธอเฝ้าหวังว่าสามีจะเข้ามาช่วยพูดอะไรบ้าง แต่เขากลับเพียงถอนหายใจแล้วบอก แม่ พิมพ์ก็ทำเต็มที่แล้วแหละ อย่าไปกดดันมากเลย แม่สมศรีหันขวับ ดวงตาแข็งกร้าว ปกป้องเมียจนเกินเหตุ แล้วใครจะดูแลไร่ดูแลสวนของแก องอาจเงียบไป ไม่พูดอะไรต่อ แล้วเดินเข้าบ้าน ทิ้งให้พิมพ์ใจยืนอยู่กลางแดด น้ำตาไหลเงียบๆโดยไม่มีใครเห็น คืนนั้น พิมพ์ใจล้มตัวลงนอน กอดลูกชายแน่น หัวใจแทบแตกสลาย เธอแอบกระซิบกับลูกในความมืด ลูกเอ๋ย แม่อยากพาหนีไปจากที่นี่เหลือเกิน แต่แม่ยังไม่มีแรงพอ แม่จะทนอีกสักหน่อยเพื่อเก่งนะ น้องเก่งลูบแก้มแม่เบาๆ แม้ยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจทุกอย่าง แต่ดวงตาเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความห่วงใย และคืนนั้นเอง พิมพ์ใจรู้สึกชัดเจนว่า ความอดทนของเธอกำลังถูกผลักไปจนถึงขอบเหว เหลือเพียงก้าวเดียวก็อาจจะพังทลาย เย็นวันหนึ่ง แม่สมศรีนั่งคุมครัวเหมือนทุกครั้ง วันนี้มีแขกจากหมู่บ้านใกล้ๆแวะมาช่วยงานในสวน พิมพ์ใจตั้งใจทำกับข้าวเต็มที่ ทั้งแกงส้ม ผัดผัก และไข่เจียวหอมฟุ้ง แต่พออาหารถูกยกขึ้นโต๊ะ แม่สมศรีกลับเอาตะหลิวเคาะชามดัง เพี้ย นี่หรือฝีมือที่บอกว่าตั้งใจเต็มที่ ไข่เจียวอมน้ำมันจนเลี่ยนกินไม่ได้ แขกในบ้านเงียบกริบ ทุกสายตามองไปที่พิมพ์ใจ เธอก้มหน้ารับคำตำหนิ มือกำชายผ้าแน่นจนสั่น ขอโทษค่ะ หนูจะพยายามแก้ไขใหม่ แต่แม่สมศรียิ่งได้ถี่ก็ยิ่งกด ผู้หญิงอย่างเธอนี่มันตัวซวยชัดๆ เมื่ออยู่ในบ้านฉันทีไรก็มีแต่เรื่องให้ขายหน้า คำพูดนั้นแรงเกินไป น้องเก่งทนไม่ไหว ลุกขึ้นยืนกลางโต๊ะ ตะโกนลั่น ย่าอย่าว่าแม่ แม่เก่งที่สุดในโลก ทุกอย่างหยุดนิ่ง แขกในบ้านตกใจจ้องตาค้าง แม่สมศรีหน้าขึ้นสีด้วยความโกรธสุดขีด ลุกพรวดขึ้นตวาด ไอเด็กไม่มีมารยาท กล้าหือกับย่าเหรอ มือของนางเงื้อขึ้นเหมือนจะฟาดลงใส่เด็กน้อย พิมพ์ใจรีบพุ่งเข้าขวาง กอดลูกไว้แน่น แม่คะ อย่าทำลูกหนูเลย หนูขอร้อง บรรยากาศในบ้านเหมือนฟ้าถล่มดินทลาย องอาจที่นั่งนิ่งมาตลอดลุกขึ้นทันที เขาโพล่งออกมาเสียงดัง แม่ พอได้แล้ว จะด่าจะว่าเมียผมยังไงก็ได้ แต่ห้ามแตะต้องลูกเด็ดขาด ทุกคนอึ้งไปชั่วขณะ แม่สมศรีหันมามองลูกชายตาแดงก่ำ น้ำเสียงสั่นด้วยความน้อยใจ นี่แกจะเลือกผู้หญิงคนนั้นกับลูกของมันแทนแม่ที่เลี้ยงแกมาอย่างนั้นเหรอองอาจ บรรยากาศเงียบกริบ ราวกับเวลาหยุดเดิน องอาจไม่ตอบ เขาหันไปกอดเมียกับลูกแทน คืนนั้นหลังแขกกลับไป พิมพ์ใจนั่งกอดลูกร้องไห้ไม่หยุด องอาจนั่งเงียบข้างๆ เขาไม่ได้เอ่ยคำปลอบ แต่แค่การที่เขาเลือกยืนข้างเธอในวินาทีนั้น ก็ทำให้หัวใจพิมพ์ใจอุ่นขึ้นมา เช้าวันใหม่ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาในบ้าน พิมพ์ใจตื่นมาแล้วจัดเตรียมอาหารเช้าให้ครอบครัว ลูกร้องงอแงเพราะยังติดแม่ แต่เธอก็ยิ้มและพยายามประคับประคอง องอาจลงมาทานข้าวเช้าแบบเงียบๆ วันนี้เขาไม่ได้พูดมาก แต่สายตาก็เต็มไปด้วยความกังวล แม่สมศรีนั่งตรงข้ามทำหน้าตึงเหมือนทุกวัน เช้านี้แกตั้งใจทำกับข้าวหรือเปล่า หรือจะให้ฉันลงมือเองอีกครั้ง พิมพ์ใจกัดริมฝีปาก ถ้ารู้สึกหัวใจเต้นแรง หนูตั้งใจค่ะ หนูทำเต็มที่แล้วจริงๆ ค่ะ แม่สมศรีเลิบคิ้ว แววตาเย็นชา เต็มที่ ฉันยังไม่เห็นว่ามันเต็มที่ตรงไหนเลย องอาจตักข้าวเข้าปากช้าๆ พยายามไม่ยุ่ง แต่พิมพ์ใจเห็นว่าเขามองแม่ด้วยสายตาตัดพ้อ เธอรู้ว่าเขาอยากจะพูด แต่ยังกลัวทำให้เรื่องบานปลาย หลังอาหาร แม่สมศรีหยิบผ้าเช็ดจานขึ้นมาพร้อมคำสั่ง วันนี้แกต้องไปตลาดซื้อของให้ฉันด้วย ไปเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทัน พิมพ์ใจพยักหน้า แต่ลึกๆ รู้สึกเหมือนทุกวัน เธอต้องแบกภาระหนักขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกอัดอั้นเริ่มก่อตัว ช่วงสาย องอาจไปทำงานที่สวน พิมพ์ใจอยู่บ้านกับลูก เธอนั่งพิงเก้าอี้หน้าต่าง มองทุ่งนากว้างสุดสายตา คิดถึงชีวิตก่อนแต่งงานที่เรียบง่าย เธอเคยคิดว่าการมีบ้านของตัวเองและครอบครัวคือความสุขสูงสุด แต่ตอนนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิด แม่สมศรีเดินเข้ามา แกนั่งทำอะไรอยู่ล่ะ ไม่ทำงานก็อย่าอยู่เฉยๆ พิมพ์ใจสูดหายใจลึก พยายามกลั้นน้ำตา หนู หนูเหนื่อยแล้วค่ะย่า คำพูดนั้นทำให้แม่สมศรีหน้าแดงด้วยความโกรธ เหนื่อย แกอยากจะให้ฉันสอนวิธีทำงานให้หรือไง ผู้หญิงอย่างแกไม่มีประโยชน์เลยจริงๆ พิมพ์ใจรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ลูกน้อยกอดขาเธอแน่น น้ำตาเริ่มไหล ในวินาทีนั้น เธอคิดได้ว่า ถ้าเธอยังอดทนต่อไปโดยไม่ตั้งขอบเขต ชีวิตและลูกของเธออาจจมอยู่กับความกดดันนี้ไปตลอด องอาจกลับมาพอดี เขาเห็นภาพแม่สมศรียืนโกรธ และพิมพ์ใจนั่งร้องไห้กับลูก เขาเดินเข้าไปจับมือเมียแน่น พอแล้วแม่ พอเถอะ แม่สมศรีถอยห่างเล็กน้อย แต่ในใจแอบรู้สึกว่า ลูกชายเริ่มมีจุดยืนของตัวเอง รอยร้าวในบ้านไม่ใช่แค่เรื่องโกรธกันทำอาหารอีกต่อไป มันกลายเป็นการต่อสู้เพื่ออำนาจและการยอมรับ และพิมพ์ใจก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เมื่อไหร่เธอจะสามารถสร้างบ้านที่เป็นของเธอเองได้จริงๆ เช้าวันหนึ่ง พิมพ์ใจตื่นขึ้นด้วยความสงบ เธอรู้แล้วว่าการต่อสู้และความอดทนของเธอได้ไม่สูญเปล่า วันนี้เธอต้องพบหน้าคนที่เคยทำให้ชีวิตเธอเจ็บปวดที่สุด พิมพ์ใจเดินไปที่ห้องรับแขก และพบแม่สมศรีนั่งอยู่บนโซฟา แววตาของแม่สมศรีเต็มไปด้วยความเศร้าและสำนึกผิด แม่ แม่มาตอนนี้หมายความว่าอะไรคะ พิมพ์ใจถามด้วยเสียงที่ยังคงนิ่งสงบ แม่สมศรีถอนหายใจลึกๆ พิมพ์ใจ แม่มาขอโทษลูกจริงๆ แม่มองลูกผิดมาตลอด แม่เห็นแล้ว เห็นความอดทน ความดี และความรักที่ลูกมีต่อองอาจ แม่ละเลยความจริงใจของลูกไป พิมพ์ใจเงยหน้าขึ้น มองตาแม่สมศรี แล้วเห็นความจริงใจเต็มเปี่ยม แม่ ขอบคุณที่พูดแบบนี้ค่ะ แต่แม่ไม่ต้องกลัว พิมพ์ใจไม่ถือโทษอะไรแล้วค่ะ แม่สมศรียิ้มบางๆ น้ำตาไหลลงบนแก้ม แม่ดีใจและขอโทษที่ทำให้ลูกเจ็บปวด องอาจที่ยืนอยู่ข้างๆ จับมือพิมพ์ใจ นี่แหละครับ ชีวิตต้องเดินหน้าด้วยความรัก ความอภัย และความเข้าใจ ทั้งสามคนกอดกันด้วยความอบอุ่น ในหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง พิมพ์ใจมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดส่องลงมาบนสวนเล็กๆ ของพวกเขา สัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มขึ้น แม้เส้นทางข้างหน้าอาจไม่ราบรื่น แต่ความรัก ความอดทน และการให้อภัย จะเป็นแรงผลักดันให้ทุกวันเต็มไปด้วยความสุข